เกิดอะไรขึ้น เบลล่าราณีประกาศพักงานละครยาวก่อนแง้มปีหน้ามีโปรเจกต์ใหญ่ ถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ทุ่มเทให้กับการแสดงสุดๆสำหรับเบลล่าราณีนางเอกผู้รับบทสาม ตัวละครในเรื่องพรหมแหมลิขิตและในตอนนี้บอกเลยว่าเป็นละครที่กระแสมาแรงสุดๆเรตติ้งพุ่งขึ้นทุกตอนทอ ละคร on air เลยล่าสุดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเบลล่าได้ออกงานอีเวนต์แบรนด์ดังพร้อมทั้งเผยว่า ตอนแรกเราลุ้นมาเลยกับละครพรหมแหมลิขิตเราทำเต็มที่แล้วและผลที่ออกมามันก็ดีมากๆเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไปเตะที่ตรงไหนเรายังต้องลุ้นอีกนานเพราะมีอีกหลายตอน ในเรื่องสอดเทรคความรู้ต่างๆเพราะไม่ได้ฉายแค่ที่ไทยแต่ฉายไปทั่วโลกอาหารไทยเป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์ หลังจากที่ถ่ายพรหมแหมลิขิตจบก็พักงานละครเลยเพราะถ่ายโหด150 คิวและเล่นหลายตัว แต่ปีหน้ามีโปรเจกต์กออยู่แล้ว